ได้เป็นผู้ดูแลนะครับได้เป็นผู้ที่ มีบุญบารมีอย่างยิ่งนะครับวันนี้ กราบขอบพระคุณ นะครับสำหรับคุณ ณัฐพัฒน์ปิ่นทองนะครับที่ได้เป็นเจ้าภาพประธานในพิธีนะครับผู้ของคุณณัฐพัฒน์นะครับที่ท่านนะครับได้ตั้งจิตอธิษฐาน ท่านนะครับไม่ได้ขอแต่ท่านบอกว่าได้ตั้งจิตภาวนาตั้งจิตอธิษฐาน ให้พระองค์ประทานความสำเร็จให้ และความสำเร็จนั้น ก็สำเร็จผลจริงวันนี้ด้วยแรงศรัทธาของท่าน ท่านได้นำผ้าป่าจำนวนลูกหลานได้รวมปัจจัย เป็นเงินต่อทรัพย์แล้วเรียนเชิญอาจารย์แพมครับอาจารย์นำเงินที่ได้จากการต่อทรัพย์ นะครับต่อทรัพย์จากพระกรขององค์พระยาศรีสัตตนาคราช และในวันนี้เราจะได้มาร่วมในการต่อทรัพย์ ให้ทรัพย์นั้นยาว ให้ทรัพย์นั้นมีคุณค่าแบบอนันต์นั่นหมายถึงทรัพย์จะมีเข้ามาแบบไม่รู้จบไม่รู้สิ้น วันนี้ นะครับท่านบาบาได้รับแรงศรัทธาที่ได้นี้นะครับจะเป็นพลังในการขับเคลื่อนงานสร้างองค์พระศิวะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ผมขออนุญาตนะครับเรียนท่านผู้ชมทุกท่านแบบนี้ครับว่า ถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปี นะครับอิฐหินปูนทรายไม่ได้มีขาย สร้างด้วย ชาวบ้านมาสร้าง นะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีกว่าจะสร้างวัดได้ก็ต้องระดม พละกำลังของชาวบ้านแต่ทุกวันนี้จะเตรียมของที่ระลึกซึ่งเป็นเงินรูปีเป็นเงินขวัญถุงแผ่นสีทองสวยงามมากๆนะครับ มีมูลค่าหนึ่งแสนเลยนะครับ มีมูลค่าหนึ่งแสนนะครับสำหรับ เป็นตัวเลขหนึ่งแสนนะครับเป็นตัวเลขหนึ่งแสนนะครับ เป็นเงินขวัญถุงแผ่นสีทองนะครับ ต่อทรัพย์หนึ่งร้อยบาทได้รับที่ระลึกนะครับได้รับของที่ระลึกนี้เลยนะครับพี่อ้อมครับถึงไหนแล้วครับตอนนี้ อ๋อมาที่นี่เลยนะครับต่อต่อมาได้เลยนะครับ ต่อมาทางนี้เลยนะครับ อ่ะท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมทำบุญต่อทรัพย์หนึ่งร้อยบาทรับเงินขวัญถุงได้เลยนะครับนะครับอ่ะเรียนเชิญเลยนะครับบูชาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้วันเดียวเท่านั้นครับ หมดแล้วหมดเลยหนึ่งร้อยบาทเช่นกัน หนึ่งร้อยบาทเลือกรับเลยครับว่าจะเป็นเงินขวัญถุงหรือจะเป็นองค์พระพิฆเนศก็ได้นะครับเรียนเชิญครับคุณแม่ต่อทรัพย์เลยนะครับและรับของที่ระลึกเลยนะครับทางด้านนู้นเลยนะครับ ทางนู้นเลยครับคุณแม่พี่อ้อมครับพี่อ้อมคุณแม่ต่อทรัพย์ครับผมต่อทรัพย์ครับ อ่าเรียนเชิญเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยวรับของที่ระลึกเลยนะครับพี่อ้อมมีของที่ระลึกอยู่ทางนู้นแล้ว ไปทางนู้นนะครับสำหรับพระพิฆเนศนะครับที่เป็นไม้กลายเป็นหินพิฆเนศสองร้อยบาทได้รับพระพิฆเนศนะครับสองร้อยบาทนะครับจะได้รับเป็นพระพิฆเนศนะครับ ต่อทรัพย์ได้เลยนะครับวันนี้เป็นวันที่ทุกๆท่านจะได้ทำบุญต่อทรัพย์เป็นวันที่ทุกท่านนะครับจะได้นำทรัพย์นี้นะครับร่วมในการสร้างนะครับองค์พระศิวะมหาเทพหนึ่งร้อยบาทสามารถเลือกพระพิฆเนศและเงินขวัญถุงได้อย่างใดอย่างหนึ่งสองร้อยบาทรับองค์พระพิฆเนศไม้กลายเป็นหินนะครับเรียนเชิญเลยนะครับพระองค์ผ่านพิธีแล้วนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่อ้อมครับพี่อ้อมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับเลือกเลือกได้เลยนะครับแล้วก็นำเงินไปต่อทรัพย์ครับเลือกแล้วเลือกเลือกแล้วนำเงินไปต่อทรัพย์เลยนะครับ ตอนแรกตอนแรก หนึ่งร้อยบาทรับเงินขวัญถุงหรือพระพิฆเนศนะครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับนะฮะตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะครับอยู่ที่นี่เลยนะครับเป็นพระพิฆเนศลงองศากับพระอาทิตย์นะครับได้ลงตัวที่สุดเป็นประเทศเดียวในโลก นะครับเป็นประเทศเดียวในโลกก็คือประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่านี่เองนะครับ ที่ภูเขาทั้งภูเขาเนี่ยและมีความสวยงาม มีแร่ธาตุที่สำคัญสำคัญ นะครับหินหยกแบบนี้นะครับหยกพม่าเนี่ยได้รับขึ้นชื่อได้เลยว่ากลายเป็นหินมาสลักเป็นพระพิฆเนศนะครับต้นปัจจัยต่อทรัพย์ครับรับเลยนะครับรับทันทีครับสำหรับองค์พระพิฆเนศไม้กลายเป็นหินนะครับรับทันทีนะครับองค์พระพิฆเนศนะครับไม้กลายเป็นหิน ตอนนี้ปัจจัยนะครับปัจจัยตอนนี้ถึง ด้านหน้าแล้วนะครับปัจจัยอยากจะให้ถึง ท่านบาบาเพราะว่าท่านบาบาจะเป็นผู้รับปัจจัยนี้ นะครับในการนำไปสร้างท่านใดที่ทำการค้าผมนะครับขอบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งเลย อยากค้าขายดีมีกำไร นำเงินขวัญถุงไปใส่เขาเรียกว่าใส่ลิ้นชักเก็บเงินหรือใส่ กระป๋องเก็บเงินนะฮะที่เราค้าขายอยู่นะครับครับเรียกทรัพย์ได้เลยนะครับเอาไปใส่ไว้ในตู้เซฟก็ได้นะครับเอาไปใส่ไว้ในตู้เซฟกระเป๋าสตางค์สุภาพสตรีจะเป็นทรงยาวๆใช่ไหมครับมาให้คำสี่คำนี้ใช่ไหมครับน้องบาบา เฮงปังดังรวยนะครับอ่าวันนี้วันนี้นะครับต้องเตรียมคำนี้ไว้เลยนะฮะ ทุกท่านนะครับต้องเตรียมท่องสี่คำนี้ไว้นะครับวันนี้สิ่งที่ท่านจะได้รับคือเฮง ปังดังรวยอ่าเฮงปังดังรวยวันนี้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้ ร้องจะได้เปล่งเสียงนะครับเฮงปังดังรวยนี้พร้อมๆกันแน่นอนนะครับ คนที่ทำอาชีพทั่วไปนะครับพนักงานบริษัท ข้าราชการนะครับ ถ้าเป็นไปได้ มีพระพิฆเนศองค์เล็กๆตั้ง ติดไว้ตรงโต๊ะทำงานเรื่องของการงานมีความเจริญมีความก้าวหน้านะครับในเรื่องของการงานด้วยนะครับยังมีเหลืออยู่นะ ทดสอบทดสอบทดสอบ ครับองค์พระพิฆเนศองค์เล็กให้บูชาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับวันนี้หนึ่งร้อยบาทนำปัจจัยต่อทรัพย์เลยนะครับส่วนองค์พระพิฆเนศที่เป็นไม้กลายเป็นหินนะครับสองร้อยบาทนำปัจจัยต่อทรัพย์ได้เลยนะครับจากสองร้อยเก้าสิบเก้าเหลือสองร้อยนะครับ ครับตอนนี้นะครับก็ สำหรับองค์พระพิฆเนศไม้กลายเป็นหินนะครับสองร้อยบาทนะครับก็ น่าบูชาอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า บอกได้เลยนะครับว่าอันนี้เป็นงานสั่งทำ นะครับเป็นงานที่ทาง เทวาลัยนะครับได้ติดต่อให้ช่างนะครับประมาณห้านิ้วสามนิ้วเนี่ยนะมีราคาบูชาเป็นหลักแสนเลยนะครับสำหรับ สำหรับไม้กลายเป็นหินนะครับ นะครับเหลือเวลาประมาณห้านาทีนะครับ เคาะมากสุดได้แล้ว นะครับเมื่อสักครู่บอกบอกผิดไปนะครับเปิดประมูลเริ่มต้นที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับขออภัยนะครับ เริ่ม หนึ่งพัน บาทครับด้านหลังครับ หนึ่งพัน บาทครับพี่ผู้ชายด้านหลังครับ ทางด้านนี้ให้มา หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาทนับหนึ่งครับ หนึ่งพัน บาทนับสองนะครับมีท่านใดให้เพิ่มไหมครับ หนึ่งพัน บาทนับสามครับอนุโมทนาบุญครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนับหนึ่งครับมีท่านใดนะครับมีท่านใดให้เพิ่มไหมครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนับหนึ่งครับมี โอ้เลขสวยด้วยนะครับเลขสวยนะครับ ห้า สาม สอง ห้า สาม เจ็ด เก้านะครับสาม สอง ห้า สาม เจ็ด เก้านะครับสามสิบล้านนะครับสามสิบล้านนะครับสามสิบล้านบาทนะครับ ครับ ครับ โอ้เลขสวยเหมือนกันสวยมากครับเฮีย ศูนย์ สี่ เจ็ด หก เก้า เจ็ดเลขนาคราชครับสาธุครับ สาธุหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับสุดท้ายท้ายสุดครับ หนึ่งพันหกร้อยบาทครับ สองพัน บาทครับ สองพัน บาทครั้งที่หนึ่งครับ สองพัน บาทครั้งที่สอง สองพันหนึ่งร้อยบาทครับ สองพันหนึ่งร้อยบาทครั้งที่หนึ่งสุดท้ายท้ายสุดนี่คือรางวัลใหญ่ เนี่ยนับไปเลย สามพัน บาทครับ สามพัน บาทครั้งที่หนึ่งครับ สามพัน บาทครั้งที่สองและ สามพัน บาทครั้งที่สามเรียนเชิญคุณณัฐพัฒน์ครับอนุโมทนาบุญครับ ขออนุโมทนาบุญนะครับ เลขนี้เรียกว่าเลขมังกร เลขเรียงเป็น step เรียงแบบ step สวยด้วยใช่ครับเลขมังกร ห้า แปด สอง เจ็ด แปด เก้าโอ้ อนุโมทนาบุญครับ เดี๋ยวจะมามอบให้นะครับ นะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับทั้งสี่รางวัลนะครับ พี่ผู้หญิงพลาดไปใช่ไหมเดี๋ยวรอ บอกไม่มีแล้ว อันนี้ได้จากกองสลากโดยตรงนะครับและ ดี เอส ไอ ผ่านเรียบร้อยนะครับ ดี เอส ไอ บอกอนุญาตนะครับไม่มีการตรวจสอบนะครับเพราะว่านี้มาเป็นราคาบุญแล้วเลขชุดนี้ผมบอกเลยนะว่าเฮงปังครับ
หันหน้ามาจันยิ้มหันหน้ามา
นะครับเรียนเชิญนะครับคุณ ณัฐพัฒน์ปิ่นทองนะครับพร้อมกับคณะทุกท่านนะครับได้
สาธุ สา
ท่านบาบาโกเฮสวามิจีศิวนันดา ผู้ก่อตั้งเทวาลัยศิวะมหาเทพจังหวัดขอนแก่นจะเป็นผู้รับมอบ
นา มิ สาธุ โอม วักตุน มหากายา วิกนัง กุรุเม เดวา สรวกาเย